ครับผมของเทมก็เพิ่งถ่ายหนังเรื่องชื่อ Skin Trade นะครับ เสร็จไปเมื่อ 2 เดือนที่แล้วครับ เรื่องนี้ก็เป็นหนังนอกครับ เราก็มาถ่ายที่เมืองไทย เป็นของค่าย SC Film ซึ่งเป็นค่ายที่ฮอลลีวูดเขาเอามาตั้งที่นี่ว่าเป็นอันนี้เป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของค่ายนี้เลยครับ ก็จะมีเรื่องอีกหลากหลายต่อมาจากค่ายนี้นะครับ ส่วนหนังเรื่องนี้ Skin Trade นะครับเทมก็เล่นกับพี่จาพนมโดฟลุนดรันไมเคิลเจไวท์แล้วก็รอนเพอร์แมนครับ พวกนี้ก็เป็นไอดอลของผมตั้งแต่เด็กนะฮะแล้วก็รู้สึกดีมากที่หลังจากออกมาจากบ้านได้มา cast หนัง น่าจะปีหน้าครับผมน่าจะกลางปีครับเขาต้องรอให้ Fast 7 ออกมาก่อน เพราะนั่นเป็นเรื่องเปิดของพี่จา แล้วอันนี้ถึงจะมาตามหลังมาน่าจะ2-3 เดือนหลังจากนั้นฮะ ผลงานเพลงก็จะของสหภาพดนตรีนะฮะ ก็เพิ่งไปคุยกันมาว่าจะเอาสไตล์แบบไหนให้มันเข้ากับเทมเขาก็เลยให้เทมร้องในเสียงต่ำๆของเทมเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปแข่งกับใครที่เสียงสูง แล้วก็คงจะเป็นเพลงช้าฮะเพราะอยากให้ยืนร้องแบบไม่ต้องเต้นอะไรแบบว่ายืนร้องแล้วเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยคงได้โปรดิวเซอร์เป็นพี่หนึ่ง ETC อะครับงั้นก็ดีใจเพราะว่า ETC ก็เป็นวงหนึ่งที่แบบเทมรู้จักไม่กี่วงในเมืองไทยอะแต่ว่า ETC เป็นวงหนึ่งที่เทมฟังเพราะว่าชอบมากครับ
ตอนนี้มีเตรียมงาน